สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เปลี่ยนมาพักที่โรงแรม Hilton Hua Hin Resort and Spa นะคะ เย้ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าห้อง King Executive Ocean Suite นะคะ ซึ่งนี้จองให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะนี่ของขวัญวาเลนไทน์แรกคือที่ป๊าป๊านะคะเพราะป๊าป๊าซื้อของให้อย่างนี้แล้วนี่แล้วมีอันนี้ด้วย Hilton King Stay นี่นะคะโอเคเราจะมาเข้าห้องกันเลย โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องแล้วนะคะ นี่ค่ะเดินเข้ามาก็จะเป็นโถงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเจอมินิบาร์นะคะนี่ อันนี้เขาก็จะไม่ได้จัดของกินเยอะอะไรมากมายนะคะ เพื่อความปลอดภัยในยุคโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วตรงนี้ ก็ยังจะมีแก้วกาแฟชาแล้วก็กาแฟอยู่นะคะ ทั้งหมดก็สามารถขอพนักงานได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำให้ ส่วนตรงนี้ เป็นโต๊ะทำงานของป๊าป๊าค่ะ ถ้าป๊าป๊าอยากประชุมเมื่อไหร่ นี่ค่ะ มานั่งตรงนี้เต็มที่เลยค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ ห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีทีวีอันใหญ่มาก แล้วก็จะเห็นวิวบ้านเรือนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาดูที่ห้องนอนกันเลยนะคะ โอเคนะคะ นี่คือห้องนอนของเราในคืนนี้ค่ะเตียงนุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็มีทีวีตรงนี้อีกนะคะหนึ่งเครื่องทีวีแบบเยอะมากนะคะ โอเค ข้างบนก็จะมีพัดลมให้ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นเหมือน ห้องแขวนเสื้อนะคะ แล้วก็จะเป็นตู้เซฟอะไรประมาณนี้ ของก็ครบครันนะคะ รองเท้านะรองเท้าเอมี่ไหน ตรงนี้ห้องที่เอมี่ชอบที่สุดคือห้องอาบน้ำนะคะ
โอเค
นี่นะคะเป็นห้องที่เอมี่ชอบมากที่สุด ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ เขาก็จะแยกห้องเอาไว้นะคะ แล้วก็เป็นห้องทำธุระส่วนตัวนะคะเปิดเปิดตรงนี้ นะคะ ห้องทำธุระส่วนตัว แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้า นี่แล้วก็จะมีของให้ครบครันเลยนะคะ ข้างล่างข้างล่างโบเบนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับห้องตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ระเบียงกันเลยค่ะ นี่นะคะระเบียง โอเค ระเบียงนะคะ โอเค เราก็ได้ระเบียงที่ใหญ่เวอร์วังอลังเวอร์มากเลยค่ะ แล้วก็จะมีที่นั่งตรงนี้นะคะ ก็จะเห็น ข้ามไป ฝั่งนี้ เห็นทั้งทะเลแล้วก็เห็นวิวสระว่ายน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ วิวสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำที่นี่ใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาไปดูสระว่ายน้ำที่หลังนะคะ นี่ค่ะ อือหือใหญ่มากแม่ แล้วที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ระเบียงก็จะมีแค่นี้ส่วนตัวห้องจะเป็นกระจกนะคะ ภายนอกก็จะเป็นกระจก ก็จะมีทางเข้าสามทางคือฝั่งเมื่อกี้ ตรงนี้ที่เราเข้ามา แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะ ถือว่ากว้างมากเลยค่ะริมระเบียง ก็เอมี่ขอจบการรีวิวห้องนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ห้องนี้ได้รับการ renovate ใหม่มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเค ก็รอติดตามชมคลิปหน้าของเอมี่ได้เลยนะคะ ว่าจะไปโรงแรมไหน บ๊ายบาย